ค่ะท่านผู้ชมในช่วงสุดท้ายนะคะดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์ก็ยังอยู่กับอาจารย์เกตคณัชชัยธนภวิพันธ์กุลและอาจารย์แอนนาสุภัสสรสีงามนะคะนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องพระราหูเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะทุกคนเนี่ยกลัวพระราหูมากท่านน่ากลัวไหมอาจารย์เกตพระราหู
ต้องพิจารณาหลายๆหลายๆด้านนะฮะอาจารย์มีทั้งท่านความหมายของท่านไม่ได้ให้โทษซะอย่างเดียวนะฮะยังมีให้คุณเวลาพระราหูท่านให้คุณเนี่ยก็ถือว่าให้คุณใหญ่นะฮะให้คุณแบบโลดโผนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ให้คุณ เยอะ ค่ะ
นึกไม่ถึงแบบคาดไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แบบคาดไม่ถึงนะครับก็มีทั้งสองด้านนะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ทีนี้ราหูก็มีดีเหมือนกันตามสภาพนะคะ
ครับ ครับ
ราหูจะให้โทษมากเนี่ยเท่าที่ได้ยินมาคือคนเกิดวันศุกร์นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยพระราหูจะเป็นกาลกินี
ค่ะ
แปลว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
พอสิ่งไม่ดีโคจรไปไหนก็ต้องมีเรื่องเกิดขึ้นไม่ดีในภพนั้น
อ่าครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะส่วนคนลัคนาราศีมีนเนี่ยราหูเนี่ยมาเล็งลัคนา
อืม
เขาก็ถือว่าเป็นจุดเบียนคือพินทุบาท
ครับ
เบียดเบียนให้ไม่มีความสุขในเรื่องของภพหุ้นส่วนนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะหุ้นส่วนเนี่ยเราจะแปลว่าเป็นคนก็ได้
ค่ะ
เป็นสิ่งของก็ได้
ค่ะ
นะคะคือพระราหูเนี่ยตามนิทานชาติเวรเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นดาวที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะบางท่านทำงานเนี่ยนะทำงานเยอะแต่ได้เงินเดือนน้อยอย่างเงี้ยก็แปลว่าพินทุบาททนไม่ไหวแล้วอยากออกจากงานแล้วอันนี้ก็คือคนลัคนาราศีมีนเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะที่ดาวมันมาเล็ง
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ก็ใช่ว่าจะให้โทษเสมอไป
ครับ
ค่ะ
นะคะนี้เราก็มาดูลีลาของท่านก่อนพระราหูเนี่ยว่าท่านมาจากไหน
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะมาจากเรื่องของอะไรค่ะเชิญอาจารย์เกตค่ะ
ครับ ครับผมครับสำหรับพระราหูนะฮะในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือให้มองในเรื่องของ มัวเมาให้ทายราหู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ในทางโหราศาสตร์นะครับผมพระราหูเนี่ยถ้าสำหรับชาวราศีมีนนะครับพระราหูมาจากภพที่12นะฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าภพวินาศนะฮะหรือวินาศนะนั่นเองนะครับผมแล้วโคจรมาเรื่อยๆนะฮะอาจารย์โคจรมาเรื่อยๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือโคจรอยู่ในภพที่7นะฮะก็คือภพตรงข้ามกับชาวราศีมีนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
โคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่30 มิถุนายนนะครับ
30 มิถุนายนค่ะ
2557นะฮะ ราหูการโคจรเนี่ยโคจรราศีละ1ปีครึ่ง
1 ปีครึ่งค่ะ
โดยประมาณนะอาจารย์แล้วก็รอบจากราศีเนี่ยใช้เวลาประมาณ18ปีนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราหูอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ประมาณปีครึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นดาวรายปีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่ท่านจะให้คุณก็จะให้คุณนานนะฮะส่วนเวลาถ้าเกิดท่านจะให้โทษก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็ในตรงนี้ความหมายก็คือวินาศนะฮะมาอยู่ปัตตนินะฮะแล้วกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ท่านอาจารย์
ค่ะ
หมายถึงว่าในเรื่องของกฎพินทุบาทนะอาจารย์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ พินทุก่อนค่ะ
ก็เรื่องของพินทุก็คือจุดนั่นเองฮะจุดที่เสื่อมจุดที่เสียนั่นเอง
จุดสี จุดนี่มันเป็นจุดสีดำด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
มันไม่เป็นจุดสีอื่นเลยนะคะ
ครับ แล้วพระราหูมาจากเจ้าเรือนวินาศ
ค่ะ
ค่ะ
วินาศ
ครับ
ความหมายของภพวินาศ
ครับในเรื่องความเสียหายนะฮะกระทันหัน
ค่ะ ค่ะ
ความวิบัติความสูญเสียต่างๆ
เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ
คาดไม่ถึง
เราคาดไม่ถึงก็คือภัยที่ไม่รู้ตัวนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะหรือเป็นสิ่งที่ไม่ชอบ
ครับ
นะวินาศแปลว่าไม่ชอบอะอะไรเงี้ยพอ
ครับ
ค่ะ
มายืนอยู่ตรงหน้าเราสมมุติ
ครับ
ค่ะ
ว่า เอาแบ่งสักหลายวัยนะคะ
ครับ
วัยหนุ่มสาวนะคะวัยผู้สูงอายุ
ครับ
วัยรุ่นก็คือวัยเด็กประมาณ
ครับ
อยู่ในการเรียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่เราเอาเด็กในประมาณเรียนหนังสือก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าท่านมีดาวพระราหูเนี่ยมายืนอยู่
ค่ะ
ท่านก็จะต้องไปมัวเมาในสิ่งนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะเมาก็มีเมาดี
ค่ะ
กับเมาร้ายอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเมาดีเนี่ยก็แปลว่าท่านเรียนหนังสือ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็จะอ่านหนังสือแบบมัวเมาเลย
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าดาวพระราหูเป็นดาวภาคกลางคืน
ค่ะ
อ่านหามรุ่งหามค่ำ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วดีไหมอาจารย์
ดีในแง่ของการศึกษาหาความรู้อาจารย์แต่ว่าบางทีมันต้องจัดสรรเวลาด้วยอาจารย์ครับ
ค่ะ นะคะ
ต้องพักด้วยร่างกายนะครับผมครับ
ค่ะพอไปมัวเมามากเนี่ยก็ดาวราหูบอกแล้วว่าเป็นจุดที่เล็ง
ใช่ครับ
เล็งก็จะส่งผลร้ายกับท่านแหละ
ครับ
อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเสียสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าราหูเนี่ยแปลว่าเรื่องที่เราไม่คิดแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันเกิดขึ้นฉันคิดว่าฉันเก่งฉันมีแรงฉันนอนดึกได้หลายๆวันอะไรเงี้ยนะคะปรากฏว่าร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะนั้นท่านคนที่ราศีมีนก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพ
ครับครับ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
ถ้าวัยสูงขึ้นมานิดนึงก็ในเรื่องของเพศตรงข้ามนะฮะใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเพศตรงข้ามนะครับในเรื่องของหุ้นส่วนสัญญานะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
เอาวัยประมาณคนแบบกลางคนแล้วกันอาจารย์เกตค่ะ
ครับวัยกลางคนครับท่านอาจารย์วัยกลางคน
ค่ะ
ก็ในเรื่องของเพศตรงข้ามนะฮะก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะนำพานะฮะนำพาในเรื่องที่เขาเรียกว่า มาชักจูงนะฮะไปในทางที่เป็นราหูนะฮะอาจารย์ตรงนี้นะฮะในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยถ้าเกิดท่านใดที่เขาเรียกว่าประกอบธุรกิจนะฮะหรือว่ามีเอกสารมีสัญญามีการเจรจากันทำสัญญากันก็ต้อง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
รอบคอบสักนิดหนึ่งนะฮะต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ในเรือนของดาวพระพุธด้วยนะฮะเอกสารสัญญานะครับส่วนอีกวัยหนึ่งนะฮะก็จะในเรื่องของครอบครัวนะฮะท่านใดที่มีครอบครัวแล้วนะฮะ
ต้องระวังนิดนึงนะคะ พระพุธ ค่ะ ค่ะ กำลังมีครอบครัวอยู่
ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
นะคะ
ค่ะ
ต้องบริหารนะฮะต้องคุยกันมีการคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของครอบครัวนะคะ
ครับดูแลครับอาจจะใส่ ครับ
ค่ะ
สามีก็ต้องดูแลภรรยาหน่อยภรรยาก็ต้องดูแลสามีหน่อยเพราะว่าราหูเนี่ยมันแปลว่ามัวเมา
ครับ ครับ ครับ
แปลว่ายกยอปอปั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ยไม่ดูแลครอบครัวหรือว่าคนรักของท่านเนี่ยไปโดนคนอื่น
ค่ะ
อืม
เอาอกเอาใจ
ค่ะ
ครับ
ไปเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หลงอะราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเมาเมาเมาก็คือความไม่มีสตินั่นเอง
<laughs> ครับใช่ ครับ
ค่ะ
นะคะเมาเหล้าเมาหญิง เมาการพนัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
เมาได้ทุกอย่างเลยนะ
เป็นดาวลุ่มหลง
ค่ะ
อาจารย์
นะฮะเป็นดาวลุ่มหลง
เป็นดาวลุ่มหลง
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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในวัยที่เราไม่มีสติอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยนะคะ หรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่เรามีสติ
ครับ ครับ
ค่ะ
พอดวงดาวบนท้องฟ้าโคจรเนี่ยเข้าภพเสีย มันก็จะทำให้เราในเรื่องของการขาดศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
ขาดคุณธรรมได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
นะครับตรงนี้
ซึ่งคนราศีมีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวประมาณอาจารย์เกตประมาณวันที
ครับ
่เท่าไหร่คะ ประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยแหละ
ครับวันที่ 11 กรกฎาคมครับ
ค่ะ
11 กรกฎา
เดี๋ยวดาวประจำตัวก็จะยกย้ายนะฮะจาก
ค่ะ
คมค่ะ
ราศีกรกฎนะฮะที่ได้ตำแหน่งดีนะฮะก็เปลี่ยนตำแหน่งนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ช่วง
ภพตรงนั้นมันเป็นภพอริอาจารย์
ค่ะต้อง
ค่ะ
ครับ
ระวังให้มากนะคะถือว่าตอนนี้
ต้องระวังให้มากในช่วงนั้น
ดาวพระราหูที่ท่านมาส่งผลเสียเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงซะดาวพฤหัสบดีดาวตัวของท่านเองเนี่ยยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
สติก็ยังดีอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ.
ครับ
ค่ะ
2558 นะท่านต้อง
ค่ะ
ครับ
ระวังให้มาก
ค่ะ
ครับ
มากมากๆนะไม่ใช่มากธรรมดานะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ประจำตัวเขาอลิค่ะ
เพราะว่า อลิเป็นเรื่องตัวเองอลิ
ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวเราคิดไม่ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
งานอลิ
ค่ะ
งานก็มีปัญหา
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ราหูก็เล็งอยู่อย่างเงี้ย ก็ทำให้เรามืดแปดด้านเลย
ครับ
อ่าค่ะ
นะคะ ตรงนี้สติเราก็จะเสียได้
นะครับสำหรับ ครับ
อืมค่ะ
นั้นใครดึงไปตรงไหนเนี่ยเราก็จะดึง
ครับ
ตามเขาไปกลายเป็นว่าเรามัวเมาลุ่มหลง
ค่ะ
ถึงขั้นที่ว่าถูกหลอกได้เลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับพระราหูนะครับ
นะคะเพราะว่า ราหูอยู่ในเรือนพุธนั่นเอง
ครับและอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ในภพที่7นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าในเรื่องของกายวิภาคนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องแนะนำนิดนึงนะฮะชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยอาจารย์เรื่องของระบบการทานอาหารนะฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การระบบการย่อยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กายวิภาคจะปกครองในเรื่องของท้องนะฮะอาจารย์
ค่ะ
ส่วนท้องก็คือราศีกันนั่นเอง
นะครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ราศีกันนะครับก็ต้องทานอาหารให้ตรงเวลานะฮะดูอาหารที่เขาเรียกว่ามีประโยชน์นะฮะตรงนี้นะฮะในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะฮะท่านอาจารย์ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็โรคที่จะเกิดกับคนราศีมีนเนี่ยก็คือเนื่องมาจากภพวินาศนั่นเองนะคะ
ครับ
โรคที่มืดอะ
ครับ
โรคราหูเขาเรียกว่าโรคมืด
ครับ
โรคที่หาสาเหตุไม่เจอก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมากๆเนี่ยแหละที่ว่าเดือนกรกฎานี้
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าดาวสติก็ไม่มี
ค่ะ
ดาวราหูเนี่ยเล่นงานเราเต็มที่เลย
ครับ
ค่ะ
แต่เราก็ไปพิจารณาดาวพระราหูณขณะนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเนี่ยก็ยังเสวยฤกษ์ที่ดีอยู่เขาเรียกว่าภูมิปาโรแห่งฤกษ์
ครับ
ค่ะ
แต่ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเดินที่ย้อนจักร
ค่ะ
พอตอนแรกเนี่ยท่านมาเนี่ยท่านจะเสวยเทสาตรีก่อน
ครับ
ค่ะ
คืออย่างไรก็ได้เทสาตรี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยดาวพระราหูท่านสถิตในฤกษ์ของภูมิปโล
ค่ะ
ครับ
ก็แปลว่าความหนักแน่นความมั่นคงก็ยังอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่อีกสักประเดี๋ยวนึงเนี่ย
ค่ะ
ดาวราหูท่านจะถอยไป
ครับ
นะคะ 10 องศาหลังของราศีกัน
อืมค่ะ
ครับ
ตรงนี้แหละที่ว่าดาวราหูเนี่ยจะเสวยฤกษ์เนี่ยคือโจโลฤกษ์
ค่ะ
ครับ
แล้วดาวสติปัญญาของท่านเนี่ยก็โคจรเข้าภพเสียด้วย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
นะครับ
ถ้าตรงนี้ถ้าอยากจะรู้นะคะถามใครได้
ต้องมาศึกษานะครับผมในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับผม
ต้องมาศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์นะ
ครับ
ค่ะ
คะ
พระราหูเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีกันนะฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
คืออีก1ปีนะอาจารย์ก็คือทั้งปีเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่
จะ
ซึ่ง
ค่ะ
ยกย้ายอีกทีก็นู่นนะฮะ
ปี 58 เลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับปี59 เลยครับอาจารย์ครับ
ซึ่งก็น่ากลัวมาก
ค่ะ
ครับ
นี้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าหากว่ามีปัญหานะคะหรือว่าสงสัยรายละเอียด
ค่ะ
คือที่เราคุยกันเนี่ยคือเราคุยโดยภาพรวมนะคะซึ่งดาวตั้งรับของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีดาวดีดาวไม่ดีบ้างก็สามารถนะมาปรึกษาในเรื่องของดวงชะตากับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางสมาคมเรานะ
ค่ะ
ครับ
คะซึ่งก็จะมีอาจารย์เนี่ยที่รองรับอยู่นะคะให้ความรู้ความกระจ่างแก่ท่านว่า
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระราหูมาควรทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เราก็จะได้ความรู้มากมายนะคะ
ครับ ครับเพราะว่าตรงนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะท่าน
เยอะมาก
ค่ะ
อาจารย์นะครับคือพยายามที่จะเอาเนื้อหาหลักๆมาให้นะครับผม
ค่ะ นะคะ ก็ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุยกันมาเนี่ยจริงๆแล้วเรายังสนุกสนานอยู่กับพระราหูนะ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเวลาหมดซะแล้วนะคะ
ครับ ก็มีข้อฝากสักนิดนึงอาจารย์
โอกาส ค่ะ
พระราหูเนี่ยก็คือการเขาเรียกปรับแก้ทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือจะต้องมีสตินะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าราหูเป็นดาวมืดใช่ไหมฮะเราต้องเอาปัญญาดาวปัญญาเข้าไปแก้นะอาจารย์ครับครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ครับ
เราสามคนดิ
เอาใจช่วยครับชาวราศีมีน
เอาใจช่วยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันธัญมน
<laughs> ครับ
อ่า
สุริยาศักดิ์อาจารย์คณัชชัยธนภวิพันกุลอาจารย์สุภัสสรสีงามต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ช่วงหน้าโอกาสหน้าค่ะ
ครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ